ครับเอ่อผมประพลนะฮะ วันนี้เราจะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการใช้เฟืองท้ายของรถกระบะหรือว่ารถบรรทุกทุกประเภทนะครับ ก่อนอื่นเลยการดูแลเฟืองท้ายเนี่ย ดูแลง่ายๆฮะ คือหนึ่งเนี่ยเราต้องไปถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายตามระยะของมัน สองเราต้อง เปลี่ยนฟินเฟืองท้าย แล้วก็เปลี่ยนประเก็นเฟืองท้าย เพียงเท่านี้ครับ เฟืองท้ายเราก็จะมีอายุ ยืนยาวมากๆครับ ทีนี้เรามาดูครับว่าถ้าเกิดในกรณีที่เฟืองท้ายเราเสียเนี่ย มันขึ้นอยู่กับอะไรบ้าง ทุกท่านคงจะได้ยินเกี่ยวกับเรื่องเฟืองท้ายดังหอนหรือว่าฟินน้ำมันรั่วนะครับ ดังหอนเห่าเนี่ยก็มาจากลูกปืนตลับนี้ครับ ตลับนี้ แล้วก็ตลับนี้ พอลูกปืนใช้ไประยะหนึ่งมันก็เกิดเกิดการสึกหรอทำให้เกิดอาการเสียงหอนขึ้นมานะครับ ส่วนเรื่องฟินรั่ว ก็คือตรงตำแหน่งนี้ครับ ตำแหน่งนี้เราจะไว้ใส่ฟินเฟืองท้าย ถ้าเกิดเราหมั่นเปลี่ยนตามระยะที่ศูนย์เขาแจ้งมา น้ำมันก็จะไม่รั่วครับ ทีนี้เนี่ยพอ เราอยากจะซ่อมเฟืองท้ายทำยังไง ช่างหลาย ๆ ท่านเนี่ยก็แนะนำว่าให้เปลี่ยนลูกปืนเฟืองท้ายใช่ไหมครับ โดยเปลี่ยนหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ตลับ แล้วอาการของเฟืองท้ายก็จะเงียบไป ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดเจอช่างที่แก้ไขหรือว่าวิเคราะห์ได้ถูกจุดมันก็ดีไป แต่ถ้าเกิดว่าเจอช่างที่แก้ไขไม่ถูกจุด ความสามารถยังไม่ถึงขั้น ก็อาจจะทำให้เราเสียเงินฟรีไปได้ เพราะว่าค่าเปลี่ยนลูกปืนรวมค่าแรงรวมค่าน้ำมันเฟืองท้ายแล้วเนี่ย เบ็ดเสร็จก็คงต้องมี สามพัน บาทถึง สี่พัน บาทถึง ห้าพัน บาทแล้วแต่รุ่นนะครับ ทีนี้เนี่ยความเชื่อผิดๆของลูกค้า หรือว่าช่างหลาย ๆ ท่านเกี่ยวกับเรื่องว่าไอ้การเปลี่ยนลูกปืนไปแล้ว ปัญหาจบแน่นอน บางครั้งมันไม่จบเพราะว่าอะไร เพราะว่านี่ครับ ตรง ตำแหน่งใบสีและไดหมูพวกนี้ ถ้าเกิดว่ามันเกิดการสึกหรอไปแล้ว หรือมันเป็นรอยไปแล้วเนี่ย ต่อให้เปลี่ยนลูกปืนดียังไง มันก็ไม่มีทางหาย เสียงดังหรือหายหอนได้ครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าใบสีกับไดหมูเสียเมื่อไหร่ ผมแนะนำว่าทุกท่านต้องเปลี่ยนเฟืองท้ายทั้งลูกครับ เพราะฉะนั้นแล้ว เอ่อทางทางผมก็ขอเป็นทางเลือกหนึ่งนะฮะว่า จะให้ลูกค้าของลูกค้า เอาเฟืองท้ายลูกเก่า มาเทิร์น ขายคืนเรา แล้วก็ยกเฟืองท้ายของเราเนี่ยไปใส่ในเพลาได้เลย คือทางเราก็จะรับประกันให้ ทุกอย่างครับ เรื่องการหอนเห่าหรือว่าน้ำมันรั่วก็เราก็จะรับผิดชอบให้ทั้งหมดเลยฮะ โดยการที่ทางลูกค้าเนี่ยก็จะประหยัดเงินไปได้พอสมควร เพราะว่าลูกค้าเนี่ยได้เอาลูก เฟืองท้ายลูกเก่าเนี่ยได้มาขายคืนเราแล้วครับ เดี๋ยว ลองเข้ามาดูได้ฮะทางเราก็จะเสนอราคาที่เอ่อพิเศษพิเศษให้เลยครับ ขอบคุณครับ